สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ คลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมครับมาชมวัวลูกผสมครับ ทายาท SK 520นะครับ มาดูพัฒนาการของเขาครับนี่ ตัวผู้นะครับ อายุ 28 เดือนครับ 28 เดือนหรือว่า 2 ขวบ 6 เดือนนะครับนี่ เจ้าสอนรามครับ นี่ก็เป็นแม่ทับทิมนะครับยามเช้าๆบรรยากาศสวยๆงามๆครับ พาท่านผู้ชมเรามาชมวัว สวยๆงามๆนะครับนี่ แม่ทับทิมนี่ ถ้าใครสนใจนี่ผมเปิดราคาไว้ด้วยนะครับนี่ก็มาดูความเปลี่ยนแปลงครับนี่ก็ท้อง KF31 ท้อง KF31 3 เดือนนะครับ นี่ ลูกเป็นลูกตัวเมียครับ4 เดือนครับแม่1 เดือนเป็นสัตว์ครับ นี่เป็นลูกเจ้าหมูทองนะครับนี่ ลำตัวทรงยาวสีทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับนี่ก็4 เดือนครับ นี่ แม่ทับทิมครับ ท้องก็โลก3ในท้องครับนี่ โลกครับดูโลกครับ นี่ครับโลกก็โตไปก็สีเหมือนแม่ครับ ดูครับเนื้อหนังครับ ผมเปิดแม่ลูก150 คะแนนนะครับ สนใจก็มาดูตัวจริง มาต่อรองกันเข้ามาได้นะครับผมเปิดไว้ครับ นี่ครับ ลูกยังไม่ได้ทำข่าวนะครับนี่ลูกเจ้าหมูทองนี่ดูครับ โครงสร้าง นี่ครับเอาไปต่อยอดสบายๆครับ วัวแม่โลกครับแม่ก็ท้องครับรับประกันครับวัวอยู่บ้านเขาดินใต้ครับตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่ เชื่องครับนี่กินหญ้าดีครับ กินหญ้าดีวัวดีไม่มีตำหนินะครับนี่ เลี้ยงง่ายครับกินหญ้าเก่งมาก นี่ครับครบเครื่องเครื่องดำครับ นี่บรรยากาศยามเช้าๆครับ สดชื่นครับวันนี้ นี่ เจ้าสอนรามนี่ก็28 เดือนแล้วครับนี่ ถูกใจก็โทรมาสอบถามครับ เบอร์ 0921747477 ครับ นี่ ตรวจท้องเรียบร้อยครับ ตัวนี้ตรวจท้องแต่อายุตั้งครรภ์2 เดือนครับ ดูครับ นี่ ไปดูเจ้าสอนรามครับ ผมใส่อาหารข้นประมาณ1 อาทิตย์ครับนี่ กินวันละถ้วยครับ ดูครับ ผลงานนี้ออก ยังไงครับอ๋อย้อนแสง ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มแล้วก็ฝากแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ ดูครับ คอขาสั้นกระชับครับ กีบเท้าครับนี่โครงสร้างสีครับไม่รู้ว่าผลงานออกมาแบบไหนครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ เดี๋ยวตัวแรกผมจะถ่ายผลงานมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับนี่ สอนราม นี่ครับ สอนราม